สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใส family นะครับผม ในเช้านี้ก็เป็น อีกวันนะครับที่ น้องช้างจะรอกินผลไม้นะครับผม กินอย่างอร่อยนะครับ แม่แสนรักเนี่ย จะมาแย่งกินกับ ตะกร้าตัวอื่นก่อนนะครับ เพราะว่าของตัวเองนี่จะกินทีหลัง ถ้ากินของตัวเองก่อนจะกินไม่ได้เยอะครับ กินของคนอื่นหมดแล้วก็จะกินของตัวเองคนเดียวครับ สำหรับอาการของ แม่ฟ้าใส เมื่อเช้าก็นับขี้ได้5กองนะครับผม กองที่เป็นก้อนมีอยู่3กอง แล้วก็ อีก2กอง จะเป็นเละๆอยู่นะครับผม ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ที่เป็น เรื่องที่ หลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ก็คือการสังเกตดูช้าง ไม่สบายครับ ถ้าคนสังเกตจริงๆจะรู้ครับ ถ้าคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้ อย่างแม่ฟ้าใสเนี่ย ตอนที่ยัง ไม่ได้ป่วยนะครับ คืนหนึ่งเขาจะขี้ประมาณสัก 8 ถึง 10 กองครับต่อคืน ตั้งแต่หัวค่ำถึงเช้านะครับผม แล้วก็ กองหนึ่งก็ประมาณสัก 7-8 ก้อนนะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราให้กินว่ากินเยอะกินน้อย อย่างเช้าวันนี้ แม่ฟ้าใสขี้ได้ 6 ก้อนครับต่อกองหนึ่ง ก็ ถือว่า ขี้ได้เยอะอยู่ครับ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับใกล้จะปกติแล้ว แต่ว่าก็ยัง รออีก นิดนึง เพราะว่าต้อง ให้ได้ประมาณสัก 7-8 ก้อนต่อกองครับ สำหรับช้างที่ ปกติก็จะขี้ประมาณสัก 7-8 ก้อนต่อกองครับ ไม่ว่าจะขี้ มากกองหรือน้อยกองก็ต้องประมาณสัก 7-8 ก้อนครับถึงจะถือว่าเป็นปกติ สำหรับช้างที่ ถ้าคนเลี้ยง สังเกตดีๆ ช้างที่ไม่สบายก็จะยืนซึมครับผม แต่ว่าก่อนที่จะยืนซึมนั้นเขาก็จะแสดงอาการให้เห็นแล้วว่า ขี้ จะไม่ถึง5 ก้อนครับถ้าใครสังเกต ช้างถ้าขี้ ต่ำกว่า5 ก้อนเนี่ยแต่ละกอง จะถือว่าผิดปกติแล้วนะครับผม เขาจะแสดงอาการให้เห็นเลยว่า ขี้น้อย จากนั้นก็จะเป็นการซึม ต่อด้วยกล้วยครับ ถ้าช้างไม่สบายก็เขาจะยืนซึมครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็น ขี้น้อย ถ้าต่ำกว่า5 ก้อนก็คือ ช้างเชือกนั้นก็จะไม่สบายแล้วครับผม ไม่ปกติ เราต้องรีบดูอาการของเขา ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับในจุดนี้ แม่ฟ้าใสเนี่ยขี้6 ก้อน เมื่อเช้าขี้6 ก้อนต่อกองนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะกว่าทุกวันครับ อาการก็จะดีขึ้นตามลำดับครับผม ขี้ก็แข็งดีครับผมสำหรับก้อนที่ขี้มาตอนหัวค่ำ แต่ว่าเช้ามา ก็จะขี้ ออกจะ เละสักหน่อยครับ ก็ต้องรอเวลาครับผมหมอบอก รอให้ลำไส้ฟื้นตัวครับ ก็ ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่ ช่วยส่งอาหารช่วยส่งกำลังใจมา ให้กับ แม่ฟ้าใสนะครับผม ทำให้น้องช้างได้ กินอร่อยครับ แม่แสนรักก็จะ กินอยู่คนเดียวนะครับผม กินเก่งมากเลยครับ หลังจากนี้ก็ จะเอาไปผูกแล้วก็จะไปหาหญ้าต่อนะครับผม หาหญ้าไว้ให้กินตอนกลางคืนครับ ตัวเล็กก็รู้เหมือนกันครับว่า เอาไป กินของคนอื่นก่อนดีกว่าของตัวเองไว้กินทีหลังครับ วันนี้ไม่ได้ เอ้ย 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 นั่น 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 ขายกขา ยก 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 วันนี้ไม่ได้ไปปล่อยให้เล่นกับโกโก้นะครับผม เพราะว่า งานเยอะครับวันนี้ กินไปก่อนเลยครับ ก่อนที่แม่ฟ้าใสจะหันมาเจอ แม่แสนรัก ก่อนที่แม่แสนรักจะหันมาเจอครับ มา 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 อ๋อ ตื่นเสียงรถแมคโครนะครับผม จะระแวง มาแล้วครับ อยากเล่นครับ วันนี้เพื่อนไม่ได้วิ่งไปหาก็เลยมาหาเองเลยครับ โกโก้วันนี้เขาไม่เล่น กลับไปเลยไป เหยียบทำไม ก็แม่แสนรักได้กินเยอะอยู่ดีครับ อ่ะบอกให้แล้วอ่ะ นี่อ่ะ ข้าวโพดนี่จะชอบมากเลยครับ ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม ที่ช่วยให้น้องช้างได้กินอร่อยนะครับ ก็ขอฝาก ช่องของพังฟ้าใส Family ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะให้ด้วยนะครับผม เพื่อ ส่งกำลังใจส่ง อาหารมาให้กับน้องช้างได้นะครับผม ครับก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ